เขาคงเสียเงินไปเยอะ
คนเมืองการฆ่าตัวตายเป็นเรื่องปกติแต่เขาไม่ได้ฆ่าตัวตาย
ไม่เอานะประตูล็อกจากข้างในคุณถึงเข้ามาทางระเบียงไง
เขาเพิ่งกลับมา3 วันประเมินจากชุดพวกนี้ คนจะฆ่าตัวตายไม่แพ็คกระเป๋าหรอก
ขอบคุณผมจะเชื่อแล้วกัน
มีปัญหาเหรอ
ใช่ผมไม่สิ้นคิดจนไปค้นกางเกงในใช้แล้วหรอก
ทำไมคนร้ายต้องพ่นสีไว้ที่กำแพงด้วย
เป็นรหัสบางอย่าง
ถูกต้อง ทำไมต้องพ่นสีทำไมไม่ส่งทางอีเมล
กลัวเขาไม่อ่านมั้ง
โอ้ตามทันงั้นเหรอ
ไม่
ข้อความแบบไหนที่คนไม่อยากอ่าน เมื่อเช้าเจออะไรบ้าง จดหมายที่คุณอ่านน่ะ
ใบแจ้งหนี้
อ๋อใช่ เขาถูกขู่ฆ่า
มันไปอยู่ได้ยังไง
เอาล่ะค้นทุกห้องให้ทั่วนะหารอยนิ้วมือที่แก้วด้วย
โอ้คุณจ่าเราไม่เคยพบกัน
ครับผมรู้ว่าคุณเป็นใครแล้วขอเตือนว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาหลักฐานออกไป
เรสเตทกำลังมาใช่ไหม
เขางานยุ่งผมมาทำแทนและผมก็ไม่ใช่จ่าผมเป็นสารวัตรสืบสวน ดิมม็อก คำอธิบายเดียวของเรื่องนี้ก็คือสรุปได้ว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
พิษมีคำอธิบายอีกอย่างหนึ่งที่มีความเป็นไปได้สูงแต่คุณด่วนสรุปและมองข้ามเบาะแสที่สำคัญบางอย่างไปน่ะ
อะไร
แผลถูกยิงที่หัวด้านขวา
แล้ว
แว่นคุณถนัดซ้ายเวลาบังคงบิดตัวหน้าดู
ถนัดซ้ายเหรอ
ผมอึ้งนะที่คุณเดินตรวจไปทั่วแต่ไม่สังเกตเห็นโต๊ะกาแฟอยู่ทางซ้ายหูถ้วยกาแฟหันออกทางซ้ายปลั๊กไฟช่องทางซ้ายดูเก่ากว่าปากกาวางทางซ้ายเขารับโทรศัพท์ด้วยมือขวาและเขียนด้วยมือซ้ายอยากให้พูดต่อไหมมันเกือบหมดทุกอย่างแล้วนะที่เหลือก็คือมีดบนเขียงหั่นขนมปังด้านคมของมีดหั่นเข้าแสดงว่าเขาใช้มือซ้ายปาดเนยจึงเป็นไปไม่ได้ที่คนถนัดซ้ายจะยิงตัวเองด้วยมือขวาสรุปคือมีคนบุกเข้ามาและฆ่าเขานี่คือคำอธิบายทั้งหมดของคดีนี้
ใช่คุณพูด
แล้วปืนน่ะ
เขารอมือปืนอยู่ เขาถูกขู่ฆ่า
อะไรนะ
วันนี้ที่ธนาคารมีข้อความ
เขายิงก่อนหนึ่งนัดตอนมือปืนเข้ามา
แล้วก็สุนน่ะ
กระสุนมันผ่านหน้าต่างไป
โธ่ให้ตายสิ มันไม่บังเอิญไปหน่อยเหรอ
เดี๋ยวก็มีรายงานว่าพบกระสุนและกระสุนในหัวเขาไม่ได้มาจากปืนของเขา
แต่ประตูนี้มันล็อกไปจากด้านใน มือปืนเข้ามาได้ยังไง
ดี ในที่สุดคุณก็ถามเข้าท่าสักที